สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการของเราเป็นสัปดาห์ที่2แล้วนะครับ รายการเราชื่อว่า Learn to Live
เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นครับ
ครับ คือการที่คนเราเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพได้ มันต้องอาศัยความรู้หลายๆอย่างเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
ความรู้เรื่องการออกกำลังกาย
ครับ
ความรู้ในเรื่องการอยู่ในที่ควรจะอยู่
อืม
ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการประพฤติการปฏิบัติ
ครับ
เพราะจริงๆแล้วบางคนเนี่ยป่วยก็เพราะกินไม่เป็น
อืมอาจารย์พูดครบ3อเลยนะออกกำลังกายแล้วก็ออาหารออารมณ์
อ่า อ่า อ่าฮะแน่นอน
ทุกอย่างต้องเกี่ยวข้อง
คือถ้าเกิดคนเราเนี่ยกินไม่เป็นมันก็ป่วยได้
ครับ ครับ
นะคะ ไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรจะอยู่
อืม
นะ ไปอยู่ในที่ที่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราก็เหมือนคล้ายๆว่าเราอยู่ไม่เป็น
ครับ ครับ อาจารย์พูดคำว่ากินเป็นผมก็กินเป็นนะฮะมีของกินเยอะแยะมากมาย
เขาเรียกว่ากินได้เขาไม่เรียกว่ากินเป็น
ทำไมอะฮะ
ถ้าเกิดแบบกินการที่เรากินอาหารได้เคี้ยวได้เนี่ยเขาเรียกว่ากินได้
ครับ วันก่อนผมไปเนี่ยมีติ่มซำบุฟเฟ่ต์อร่อยอร่อยอาจารย์
กินเป็นแปลว่ารู้จักเลือกที่จะกินอะไรแล้วก็กินให้พอเหมาะพอดีเข้าใจไหม
อืม มีหน้า <laughs> ช่วงนี้ชุดแน่นๆครับ
นะเพราะฉะนั้นเรากินเป็นเราเลือกที่อยู่เป็นนะคะ พฤติกรรมของเราต้องเป็น อย่างเช่นขับรถเร็ว
อืม อ่า
กินเหล้า
อ่า
สูบบุหรี่และชือบอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงอันนั้นแปลว่าพฤติกรรมเราไม่ดีละ
อ ม ครับ แต่ว่าปลายทางของชีวิตเนี่ยสุขภาพคงจะไม่ดีอย่างแน่นอน
ใช่ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็มีเยอะ
ครับ
ซึ่งโรคที่เรากำลังกลัวกันตอนนี้มากๆที่เราเชื่อว่าเป็นแล้วหายยาก
ครับ
หรือว่าไม่หายต้องตาย
อืม
ก็คือมะเร็งและเอดส์
โอ้โห
สองโรคนี้สำคัญ
พบว่าตัวเลขเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะอาจารย์
ใช่ใช่
ครับอย่างคนรุ่นผมเนี่ยกำลังคุยกันแล้วล่ะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราอายุมากขึ้นกว่านี้เราจะเป็นมะเร็งอะไรดี
จะไม่ทำแบบพูดยังไงอยากจะเป็นเลย
คือยังไงมันก็ต้องเหมือนว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องโดนนะอาจารย์
ไม่เราต้องบอกว่า มะเร็งอะไรจะเสี่ยงมาก ไม่เป็นอะไรดี
อ่า อ่ะอย่างผู้ชายนี่มะเร็งอะไรอาจารย์
ก็คือส่วนใหญ่แล้วผู้ชายก็จะเป็นเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่
อ่า
แล้วก็มะเร็งปอดแล้วก็มะเร็งตับ
ครับผู้หญิง
ปอดนี่เกิดจากบุหรี่
อ๋อ อ๋
ใช่ไหมฮะตับนี่เกิดจากเหล้า
อ
ลำไส้ใหญ่เกิดจากการกินอาหารไม่ดีแล้วท้องผูก
ระบบขับถ่ายไม่ดี
ส่วนผู้หญิงก็จะมีเต้านมแล้วก็มดลูก
ครับ ครับ
ปากมดลูกนะอันนั้นเป็นสำคัญ
อืม ครับ
นะคะ ในขณะเดียวกันมันก็มีสิทธิ์อีกที่หนึ่งเนี่ยก็คือตับ
ครับ
นะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องราวเหล่านี้
ครับ
มีเรื่องราวอะไรมะเร็งมาคุยกันไหม
เพราะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของมะเร็ง วันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาก็มีการจัดงานวันมะเร็งโลกขึ้นที่โรงแรมรามาการ์เด้นด้วย
นะ
นี่คือครั้งที่2นะครับที่เราจะมีภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน หลังจากที่เคยติดตามกันในสัปดาห์ที่ผ่านมา อะไรที่น่าสนใจรออยู่ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
การที่คนเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้นเราต้องมีข้อมูลเพียงพอในการที่จะประยุกต์ใช้ให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่อยู่อย่างมีคุณภาพนะครับพบกับรายการใหม่ของเรารายการที่ชื่อว่า เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นหรือ Learn to Live ครับ
อย่าพลาดนะครับคุณผู้ชมติดตามเราทั้ง2คนได้นะครับทาง TNN 2 นะครับเวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.ทุกวันพฤหัสบดีแล้วเราจะมาเรียนให้รู้อยู่ให้เป็นพร้อมๆกันครับ
สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ โทร 02 381 7788
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของ Learn to Live เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วง Learn นะครับหรือว่าช่วงเรียนให้รู้นั่นเองครับอาจารย์ครับ
เราก็จะพบกับแขกรับเชิญที่เคยมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องการบูรณาการตัวทีเข้าด้วยกัน
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้การบูรณาการไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีกลไกของมันอาจารย์พิเชษฐ์เล่าเราฟังดีกว่านะครับอาจารย์
ฮะ ครับสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดี
ครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มาถึงเวลาบูรณาการกันแล้วครับ
ครับ อ่า
T ที่ค้างไว้สัปดาห์ที่ผ่านมามี
ครับ
TS1
TS2
TS2 TS17 แล้วก็
TS17 แล้วก็ T-Reg
T Regulator
อ่าฮะผู้คุมกฎ
Regulator ครับ
ครับ
เมื่อไรก็ตามที่ขาดการบูรณาการ
อืม
เมื่อนั้น
ต่างคนต่างทำสเปะสปะ
ปัญหามันก็เกิด
ครับ
นะครับเมื่อมีปัญหาเกิดเราก็ต้องบูรณาการให้มันเกิดภาวะสมดุล
อืม
แล้วเมื่อนั้นเราก็จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้
ครับ
ค่ะ
นี่คือสภาพของสุขภาพของร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำ
อืม
เรามีงานวิทยาศาสตร์ที่เราทำต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา35 ปี
โอ้นานนะครับ
เกี่ยวกับผลมังคุด
ครับ
นะครับ ครึ่งหนึ่งชีวิตครึ่งของชีวิตของผมใช้กับงานวิจัยเรื่องมังคุด
อืม อยู่กับมังคุด
ก็ คือทำอะไรอย่างอื่นไม่เป็น <laughs> ทำได้อย่างเป็นอย่างเดียว
โถอาจารย์แต่ที่อาจารย์เคยเล่ามาเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่ดีที่งามมากนะ
ใช่
อันที่หนึ่งต้นตอเนี่ยมาจากนักการภารโรง
ยังไงฮะ
ครับ
นักการภารโรงเป็นคนบอกให้อาจารย์
นักการพะโลงที่ทำความสะอาดห้องแลบผมลุงเขียวพัชรินท่านเสียชีวิตไปแล้วแต่เราก็จะพูดถึงท่านเมื่อเราพูดถึงเรื่องการวิจัยเริ่มต้นที่มังคุดของเรานี่นะครับ
เหรอ ครับ ยังไงครับอาจารย์สักนิดหนึ่ง
คือลุงเขียวก็เป็นคนบอกผมว่า เอาเปลือกมังคุดเนี่ยฝนกับน้ำปูนใส
ครับ
ทาแผลแผลหาย แล้วก็ต้มกินกับน้ำต้มกับน้ำกินจะแก้ท้องร่วงได้
อืม ครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ก็เลยศึกษาต่อในเชิงวิทยาศาสตร์ที่เป็นวิชาการ
ครับ
อ๋อ
และสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่เราได้อาหารเสริมชนิดเป็นสุดยอดอาหารเสริมเพื่อภูมิคุ้มกันนะ
ครับ ครับ
เรายังช่วยเศรษฐกิจนั่นก็คือทำให้ราคามังคุดเนี่ยไม่ตกจนเกินไปแล้วก็
ครับ
ครับ
ทำให้ผลผลิตมังคุดนั้นมีที่ระบาย
ทุกครั้งที่เวลากินมังคุดเราจะคิดว่าคือส่วนที่มันกินได้มันน้อยมากแล้วเปลือกเนี่ยมันก็จะโยนทิ้งแต่จริงๆแล้วคุณค่าเนี่ยอ
ครับ ใช่ครับ
อยู่นั่นแหละ
ยู่ที่เปลือก
ครับงานของเราก็เริ่มอย่างนี้ครับเริ่มจากที่กองขยะที่อยู่ข้างถนน
ครับ
เป็นกองเปลือกมังคุด
ครับ อย่างนี้เลยครับ
ครับ
อาเซนต้องคิดดูคนชอบกินมังคุดอย่างเช่นพี่เนี่ย
ฮะ ใช่ครับ
1 โลเนี่ยแกะกินเดี๋ยวนั้นหมดนะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราก็ต้องการเปลี่ยนไอ้ มลภาวะตรงนั้นให้เป็น
ครับ
value added ให้เป็นผลิตภัณฑ์มูลค่าเพิ่ม
สิ่งที่เป็นของเหลือใช้สิ่งเป็นขยะมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้
ใช่ครับแล้วปัจจุบันนี้เราก็ตระหนักแล้วว่าไอ้มูลค่าที่ได้เนี่ยมันมากมายมหาศาลจริงๆนะ
มีหน้าอาจารย์เลยอยู่กับมังคุดตลอดเลย
ครับ ก็ละไปไม่ได้ผมกะจะอยู่ถึง120 ปีก็ยังคงทำมังคุดอยู่แล้วนะ
เชื่อว่าอยู่ได้
อาเซน
ครับ
ครับ
จริงๆพี่บอกกับนักศึกษาพี่นะ
ครับ
บอกว่าถ้าพี่ไม่ตายด้วยอุบัติเหตุพี่มั่นใจ
ครับ
ว่า
ว่าพี่อยู่100 ปี
ครับ
อืม
เพราะไม่ป่วยไม่ไข้ไงเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับใช่ครับการไม่ป่วยไม่ไข้ก็ต้องมีภาวะภูมิคุ้มกันที่สมดุลนะครับ
ครับ ครับ
อ่า
เราก็ทำแคปซูลขึ้นมาชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
จากสารสกัดจากมังคุดเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผสมกับสารสกัดที่ได้จากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบก
อืม
ทำไมต้องหลายตัว
ฮะ
ก็เพื่อจะให้มีความสามารถในการสร้างภูมิคุ้มกันในลักษณะแตกต่างกันจนในที่สุดเนี่ย
ครับ
เอาไปช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันของคนที่มีปัญหา ชนิดหนึ่งได้
นั่นคือ
นั่นก็คือการติดเชื้อ นะครับเป็นปฐมเลยนะครับ
อ๋อ ครับ
ทีนี้จากการที่เราทำตรงนี้ เราสกัดสารที่ดีที่สุด
ครับ
มีผลในเชิงสร้างภูมิคุ้มกันกับร่างกาย
ครับ
จากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจาก ฝรั่งบัวบกแล้วก็มาผสมกัน
ครับ
ผสมในลักษณะที่เสริมประสิทธิภาพที่ฝรั่งเรียกว่า
อืม
synergism
ครับ
1 บวก 1ไม่ให้ได้2ต้องให้ได้4
มันจะทวีคูณขึ้นไป
ครับ 4 บวก 4ตามปกติได้8ใช่ไหม
ครับ
ต้องหาวิธีการบวกให้มันได้
ครับ
16 หรือ 10 ครับ
มันเสริมซึ่งกันและกัน
อืมเป็นการเสริมแรง
มัน fortify
ครับ
ถ้าภาษาฝรั่งต้องบอกมัน fortify ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแล้วถ้ามันเสริมกันลักษณะนี้หลายๆครั้ง
ครับ
เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
อืม
ที่มีสรรพคุณสูงมาก
ครับ
นะ
คือผลรวมของอาจารย์ไม่ใช่ใช้เครื่องหมายบวก
ครับ
มันเป็น exponential
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
มันคูณหลายครั้ง
มันเป็นการยกกำลัง
ยกกำลังนะฮะ
<laughs> ครับ จากตรงนั้นครับ
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับเมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่จริงๆแล้วมันมีอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วหมดเลย
แล้วเราก็ ครับ
ผักหญ้าปลาปู
ใช่ครับ ครับ
อืม
เราก็รับประทานมาหลายชั่วคน
ครับ
ไม่มีปัญหาใดๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะเพราะฉะนั้นอย่างที่เราพูดไปเมื่อเทปที่1ของเราว่า Let food be thy medicine ขณะนี้เรากำลังทำอาหารให้เป็นยา
อืม
ครับ
ตามปรัชญาของฮิปโปเครติส
ครับ
2,500 ปีที่แล้ว ผมถึงบอกว่าปราชญ์คนนี้เก่ง
อืม
นะเรา
มีวิสัยทัศน์
วิสัยทัศน์นะ
ครับ แต่ถ้าเกิดเราจะกิน
มองไกลมาก
ให้มันได้อย่างที่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยให้เราอาจจะต้องกินเยอะมาก
นี่แหละเซน พี่กับอาจารย์เนี่ยเคยคุยกันเยอะ
ฮะ
บางคนเขาบอกอ่ะถ้ามันดีขนาดนั้นมันไม่กินมังคุดไปเลยล่ะถ้ามันดีขนาดไม่กินอ่ะบอกกินเป็น10
นั่นน่ะสิ
กิโลนะจ๊ะ
ครับ
กินเป็น10 กิโลเพราะนี่เขาสกัดคำว่าสกัดแกไปเอาสิ่งที่ดีที่สุดมา
ครับ
ครับ
แล้วเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วย
อืม
ครับ
เข้าใจไหม
อ๋อ
แล้วก็เอาสิ่งที่ดี
มันมีเลือกเฉพาะบาง
เอาสิ่ง
ใช่
ส่วน
ที่ดีที่สุดเนี่ยมาเสริมประสิทธิภาพกันอีก
ครับ อืม
เป็นทวีคูณเข้าไปอีก
กินเปลือกมังคุด10 กิโลกินบัวบกอีก50 กิโล
เท่ากับ2 เม็ด เท่ากับ2 เม็ด
ครับ
มิน่าล่ะครับอ่ะแต่ว่า
ครับ ทีนี้ เราก็จะมารู้อยากจะรู้ว่าไอ้แคปซูลที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีความสามารถในการ ช่วยภูมิภาวะภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างไร
อืม
วิธีการก็คือให้คนกินเข้าไป
ครับ ครับ
นะแล้วก็เจาะเลือดออกมาดู แล้วให้คนกิน4 เม็ดต่อวัน
ครับ
นะครับเป็นเวลา15 วัน
ครับ
แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าแตกต่างจากก่อนที่กินแคปซูลอย่างไรนะครับวิธีการที่เราจะใช้เราก็วัด ไอสารที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งออกมาเมื่อกี้เราพูดถึง
ครับ
TH1 TH2 TH17 และ Treg
TS17 ครับ
ยังไม่มีกลไกใดๆวิธีการใดๆที่วัด T เซลล์เหล่านี้ได้โดยตรง
จะไปนับตัวมันไม่ได้
เราวัดได้แต่สิ่งที่มันหลั่งออกมานะครับสิ่งที่อย่างเช่นวัด
อืม
TH1 ที่มันหลั่งออกมาในกราฟที่เราเห็นนี่นะครับอาจจะสับสนนิดหน่อยนะครับผมขอชี้แจงให้เห็นนิดว่า
ครับ
ไอ้สีเขียวเนี่ยคือ ที่เราได้จากการวัดเม็ดเลือดขาวของคนที่กินแคปซูลของเรา
ครับ
สีเขียวนะครับ
ครับ
ส่วนสีเหลืองนี่คือคนที่กินแป้ง
อืม
เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ
อ๋อ
แล้วก่อนและหลังนะฮะ 15 วัน
ที่เรียกว่ายาเทียมหรือว่าพลาซิโบเป็นหลอกเอาไว้
ยาหลอก นะฮะยาหลอก ครับ ครับ
ยาเพื่ออุปทาน
ครับ
อืม
ทีนี้ เราจะเห็นนะครับว่าสีเขียวเนี่ยหลังจากที่เราเปรียบเทียบกับพลาซิโบ
ครับ
มันสูงขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้สูงขึ้นไอ้ interleukin 2ที่เขียนอยู่ข้างล่างนะครับ TNF alpha interferon gamma นี่คือสารที่หลั่งด้วย
ครับ
TH1 นะครับ
อืม
เราก็วัดได้เลย TH1 เพิ่มขึ้น แล้วเมื่อตอนเทปแรกบอก TH1 เป็นตัวที่บอกให้เม็ดเลือดขาวนักฆ่าเนี่ยมีความสามารถมากขึ้นใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ใช่
ครับ
จัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นแน่นอนประสิทธิภาพในการจัดการกับเชื้อรา
ครับ
แบคทีเรีย
ครับ
ไวรัสเนื้องอกและเซลล์มะเร็งก็เพิ่มขึ้น
ครับอืม
จะเห็นว่าประมาณ2 เท่า
งั้นโอกาสโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นก็ต้องลดลง
นะ ใช่ครับใช่ครับจากการกิน4 แคปซูลต่อวันนะฮะอันนี้
แค่ 4แคปซูลต่อวันเท่านั้นเองอะ
เป็นเวลา 15 วัน
ครับ
นะนี่คือผลที่ได้คราวนี้มาดูต่อนะครับดูต่อ TH2
ครับ
มันมีหลั่งสารออกมา4 ตัว มีเพิ่มบ้างลดน้อยบ้างเราบอกว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอก
ครับ
นะบอกเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะมันเปลี่ยนแปลงน้อยมากไม่มีในสำคัญ
อืม
แต่เมื่อเราเปรียบเทียบ TH1 กับ TH2
ครับ
เราจะพบว่า TH1 มีมากกว่า TH2
ครับ
นะและไอ้ตัว TH2 เนี่ยถ้าเรายังจำได้ก็คือตัวที่ทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเองเยอะมากเลย
ครับ
ดังนั้นการ TH1 มันมีมากกว่า TH2 มันก็ TH1 มันจะไปคุม TH2 ไว้ไม่ให้แสดงอาการ
อย่าขยันนะ
อืม
อย่าขยันนะ
ครับ เพราะฉะนั้นอาการภูมิแพ้ทั้งหลายแหล่และแพ้ภูมิตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นจาก
ครับ
TH2 มากไปมันก็จะถูกกดไว้
เพราะตัวนี้ถ้ามีเยอะเมื่อไหร่แล้วจะแพ้ภูมิตัวเอง
อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้มีเยอะเราไม่ต้องการให้ขยัน
ืม
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นต้องบอกว่ามันสมดุล
ใช่ครับ
อืม
ต่อไปนะครับ
นี่สูงปรี๊ดเลยอาจารย์
ครับต่อไปในตัวนี้สูงปรีด
ฮะ
TH17 จำได้ไหมคุณเซน
ครับ
ตัวคุมมะเร็ง
แล้วก็มีเนื้องอกด้วยอืม
ครับ ราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกมะเร็ง ตัวเนี้ยมันเพิ่ม5เท่า
หู
กิน4แคปซูลต่อวัน เป็นเวลา 15วันตรวจออกมาแล้วมันเพิ่ม5เท่า
ฮะ
นะฮะตื่นเต้นไหมครับ
กูตัวเลข
ซึ่งหมายถึงคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นโรคเหล่านี้
ครับ
ครับ
ดีขึ้นแน่นอน
ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าผมคิดง่ายๆผมบอกว่าถ้าเกิดสภาพชีวิตเราเป็นอย่างนี้เรากินสิ่งนี้ไปแล้ว TH7 เพิ่มขึ้น5เท่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้น
ใช่ครับ
5เท่าตามไปด้วยเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่
สมมุติเราเกิดมีเซลล์มะเร็งในร่างกาย
ครับ
TH1 ก็ช่วยจัดการไปแล้ว
ครับ
ถ้ามันยังหลุดออกมา TH17 ก๊อก2ใช่ไหม
อืม
มีก๊อกหนึ่งก๊อกสอง
ครับ
ครับ
แล้วก็มากด้วยนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าคนเป็นมะเร็งไปเจออย่างเงี้ย
ครับ
เซลล์มะเร็งไม่เหลือหรอก
แล้วการทำงานของ commander ล่ะครับผู้บัญชาการล่ะครับ
ผู้บัญชาการคือตัวของ
ตัวของ T-Rex
T-Reg
ทีเร็กทีเร็ก
เออ
ลองมาดู Treg นะครับ วัดดูก็พบว่ามันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
โอ้ทีแรกก็บอกอ๋อเพิ่มขึ้นมันก็ work against สิมันก็ไปทำให้มันไม่ค่อยดีสิแต่จริงๆแล้วเมื่อคิดไปแล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นสิ่งที่ดี
เออ เพราะ
เพราะอะไรที่ถ้าหากว่ามันมี TH17
ครับ
มากเกินไป
ครับ
แล้วก็มี TH1 มากเกินไปในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่ามันอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงการที่มี T มากเกินไป
อืม
จำได้ไหมฮะตอนแรกที่เราพูดว่าต้องมี
เดี๋ยว ครับ
Treg มาควบคุม TH1 TH2 และ TH17
ครับ
ที่กรณีที่มีมากเกินไป
คือถ้าผู้ตรวจการไม่ออกมา
ครับ
ทหารอาจจะหยิบปืนมาซ้อมรบกันไม่เลิกอ่ะ
ครับ
ทหารเยอะขึ้นก็ต้องมีผู้ตรวจการเยอะ
ครับ
ใช่
เราจะพบว่าเมื่อมี
ขึ้น
Treg เพิ่มขึ้น กรณีของคนที่มี TH1 TH2 TH17 เพิ่มมากเกินไป
ฮะ
Treg เนี่ยมันจะทำให้มันไม่เพิ่มมากเกินไป
ผมประทับใจผลการทดลองนี้มากเพราะว่า
คำว่าสมดุลเกิดขึ้นทันที
ครับ
คือเนี่ยเป็นผมเรียกว่าเป็นแคปซูลเทพประธาน นะฮะ
อืม
เทพประธานในลักษณะที่ว่า TH2 TH1 เพิ่มขึ้น2เท่า
ฮะ
ตัวค่าเพิ่มขึ้น
TH10
อ่าอ่าครับ
TH17 เพิ่มขึ้น 5 เท่า
อืม
Treg ก็เพิ่มขึ้น2 เท่า คือ T ทุกตัวเนี่ยมันทำท่าเพิ่มขึ้นหมดเลย
ครับ
อ่าฮะ
นะครับแล้วเพิ่มขึ้นแบบที่ไม่มากเกินไปนะฮะถ้า Treg TH17 เกิดไม่มี Treg นะอาจารย์ ถ้าเกิดอาจารย์เกิดกิน
17อาจจะปรุดขึ้นไปอย่างน่ากลัว
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดกินตอนนี้กี่4แคปซูลใช่ไหมฮะถ้ากิน8แคปซูลเนี่ย TH17 มันเป็น10 เท่า
คูณสองเข้าไปเลย
คูณ 2ขึ้นมาถูกไหมฮะแต่
ครับ
เนื่องจากมันมี Treg เพิ่มขึ้นมาด้วย
ทีแรกก็จะคุมไว้
ก็คุมมันนะ
อืม
อย่ามากเกินไปอย่ามากเกินไป
ก็คือขณะที่ TH17 เพิ่ม8เท่านะ
ครับ
10 เท่าไอ้
ครับ
Treg มันก็เพิ่มขึ้นมา2 เท่ามันควบคุม
ข้อดีของการบริโภคแคปซูลนี้ก็คือมันมีตัวควบคุมด้วยเป็น
เป็นเงาตามตัว ใช่ครับ
indicator ชี้วัด
เขาทำงานร่วมกันแบบ
โอ
ใช่ครับ
บูรณากา
้
เพราะฉะนั้น
นี่
รเข้าใจ
เห็นไหม
คือความหมายคำว่าบูรณา
ยัง
ครับ
การอย่างแท้จริง
เขาไม่ได้ทำงานตัวเดียว
ครับ
เออ
ทีนี้เรามาดูว่า TH17 มันสำคัญยังไงนะครับ
ครับ
ผมได้กราฟอันเนี้ยเราได้กราฟอันนี้อยู่เป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้วเราก็สงสัยเหลือเกินไอ้ TH17 มันต้องทำอะไรอย่างหนึ่งที่ดีมากๆนะฮะ
อืม
แล้วก็จนกระทั่งต่อมาก็พบว่ามันมีรายงานออกมาอีก6 เดือนต่อมานะครับ ที่มหาลัยเท็กซัส
ครับ
ดร.ดองเขาทำการทดสอบนะครับ
ครับ
เขาฉีดเซลล์มะเร็งปอดที่ได้จากหนูเนี่ยเข้าไปในหนูเพื่อทำให้เป็นมะเร็งปอดเป็นการทดสอบเขา
ครับ
นะเพื่อจะเอาไปใช้ทดสอบต่อไป หนูทุกตัวก็เป็นมะเร็งปอด คราวนี้เขาฉีดเซลล์มะเร็งปอดนะฮะ พร้อมกับ TH17 ที่เขาเพาะมา
อืม
เข้าไปในหนูพร้อมกัน หนูไม่เป็นมะเร็งปอดคุณเสริม
อ๋อ
อันนี้ก็แปลว่า มันเป็นการวิจัยเชิงทดลองที่มี2กลุ่ม
ครับ
ก็คือ control group กับ experimental group
ครับ
อ่า
กลุ่มควบคุมก็คือกลุ่มที่ฉีดเซลล์มะเร็งเฉยๆแต่ไม่มีตัวไอ้
ครับ ไม่ให้ TS17 ครับ
TS17 เข้าไป ส่วนอีตัวทดลองเนี่ยก็คือฉีดมะเร็งเข้าไปพร้อมทั้ง TH17 ด้วย
ครับ
ผลก็คือเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มควบคุมกับกลุ่มทดลองนั้นต่างกัน
ครับ
ครับ
กลุ่มควบคุมนั้นเนื่องจากไม่รับ TH17 เป็นมะเร็ง
ครับ
อืม
ส่วนกลุ่มที่มีการทดลองด้วยการเอา TH17 ใส่เข้าไปไม่เป็นมะเร็ง
ไม่เป็นมะเร็ง
แล้วสองกลุ่มนี้สิ่งที่ต่างกันอย่างเดียวคือกลุ่มหนึ่งได้รับกับอีกกลุ่มไม่ได้รับ TS17
นี่ไงคือชัดเจนไง
ก็เลยบอกได้เลยว่าไอ้
ชัดเจน
TS17 เนี่ยมันมีผลกับมะเร็งปอด
เป็นตัวต้นตอเป็น
ป้องกัน
ป้องกัน
ตัวต้นตอที่จะทำให้ไม่เกิดโรค
ไม่ให้เกิด ครับ
โอ้โห
เขาทำต่อครับ
ครับ
คนทดลองที่3เขาฉีด TH17 เข้าไปในหนูที่เป็นมะเร็งปอดแล้ว มะเร็งปอดลดลงจาก 100% เหลือ 25% ใน 16 วัน
โห หนึ่งในสี่
คือไม่ได้รักษาแต่ว่าลดอาการที่จะรุนแรงเพิ่มขึ้น
ฮะ
ครับ
โอ้แต่ก็ถือดีว่าดีมากนะ
ครับ
แน่นอน
อืม
เพราะฉะนั้นในขณะนี้ก็คือว่ามันทั้งป้องกันไม่ให้เกิด
ครับ
แล้วถ้าเป็นแล้วมันก็ลด
ลดความรุนแรง
ครับ
เมื่อความรุนแรงของโรคภัยไข้เจ็บลดลงคุณภาพชีวิตก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ครับ
เนี่ยมันจะสวนกันอย่างเงี้ย
ครับ
ป้องกันและรักษาทำหน้าที่ได้ถึงสองอย่าง
ครับ ครับ
อืมครับ
ในขณะตามวิทยาศาสตร์นะฮะแต่เราบอกว่าแคปซูลของเราทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับอย.
ครับ อืมอืมอืม
เขาก็ไม่ให้นะครับ
ครับอันนี้เราดูผลงานวิจัยนะของ TS17
นั่นคือผลงานวิจัยนะครับอย. ว่า
เพราะฉะนั้นไงเราถึงต้องระมัดระวังว่า นี่เป็นอาหารเสริม
ครับ
อืม
ไม่ใช่ยาที่รักษา
นี่คือทางเลือก
แต่เป็นอาหารเสริมซึ่งไปดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้มีความพอเหมาะพอดี
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ยังไม่เป็นก็จะได้ไม่เป็น
ครับ
ส่วนที่เป็นแล้วเนี่ยมันจะไม่เติบโตต่อไปและความรุนแรงก็จะลดลงคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นเราพูดอย่างนี้ไง
ครับ
อืมครับ
ครับ ทีนี้งาน TH17 เนี่ยพอดรดองทำงานเสร็จปุ๊บเขาก็ได้รางวัลนะฮะรางวัลดีเด่นของวิทยาศาสตร์นะครับในปีนั้น
ครับ
อีกฟากหนึ่งของทวีปคือที่มหาลัยเพนซิลเวเนีย
ครับ
ปีต่อมาก็มีการทดสอบ TH17 เขาพยายามที่จะเพาะ TH17 ขึ้นมาแล้วเพื่อให้เป็นวิธีการที่จะใช้รักษามะเร็งเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะครับวิธีการก็คือว่าเขาเอาเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือด T เซลล์จากร่างกาย
ครับ
ออกมาจากร่างกายแล้วก็ไปใส่ เชื้อ HIV เข้าไป
ฮะ
อืม
เซลล์ HIV ที่เฉื่อยแล้ว
อ่าฮะ
เพื่อไปให้ T เซลล์เนี่ยมีความจำแล้วก็สร้าง TH17 ขึ้นมา
อืม
แล้วหลังจากนั้นจึงเอา TH17 ที่สร้างขึ้นมาด้วยปริมาณเพิ่มขึ้นใส่กลับไปในคนคนนั้น
ใส่กลับเข้าไป โอ้
ก็ปรากฏว่า2 ใน 3 คน อาการมะเร็งเม็ดเลือดขาวหายไป
ครับ
แต่ก่อนหายเนี่ยเกือบตาย
โอ้
ผลข้างเคียงสูงมาก
ก็เอาเชื้อเข้าไปอาจารย์
ครับ
มันก็มีความเสี่ยง
เนาะ
ครับคือใส่ TH17 เยอะไป
ครับ
ไม่มีตัวควบคุมฮะไม่มีการใส่ T-reg เข้าไปด้วยนะ
กรรมวิธีดูยุ่งยากด้วยนะครับ
ครับ
ยุ่งยากและเสี่ยง
ครับ ครับแล้วก่อนหน้านี้แลบอื่นก็ทำแบบนี้คนตายไปเยอะ
เออ นี่คือสาเหตุว่าเราไม่สามารถที่ถึงแม้จะเอา TH17 จากตัวของเราเองเนี่ยออกมาทำข้างนอกเอากลับเข้าไป
แต่ปริมาณมันเยอะเกินไป
มันไม่มีตัวควบคุม
ใช่ครับครับ
อืม
คือที่สำคัญถ้าเราฟังดูจากวิธีการที่เขาทำกันที่เพนซิลเวเนียเนี่ยนะครับอาจารย์
ครับ
อันแรกเนี่ยต้องยืนยันเลยว่ามันมีขั้นตอนที่ยุ่งยาก
ครับ
ครับ
นะครับเพราะหนึ่งเนี่ยเราจะต้องออกมาจากร่างกายเรา
ครับ
อือฮึ
สองเราต้องไปหาเชื้อเฉื่อย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเฉื่อยจริงหรือเปล่านะถ้ามัน
ครับ ครับ
ถ้ามันไม่
แกล้งหลับแล้วมันตื่นขึ้นมาทีหลังนะอีตอนมันหลับแล้วว่ามันเฉื่อยนะ
แกล้งเฉย เราแยกออกไปเราไม่แน่ใจเราไม่ได้แยกไอ้
เออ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 
ตอนที่ออกมาเนี่ยนี่มันหลับมันเฉื่อยแล้ว
นั่นออกไปด้วย
เห็นนิ่ง
ปรากฏมันไปตื่นนะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วพอทำตรงนี้แล้วต้องเอาใส่เข้าไปในร่างกายของ
ๆครับ
ครับ
เรา เพื่อคือตอนนั้นเนี่ยเราต้องไปสอนว่าเฮ้ยนี่หน้าตาผู้ร้ายนะจำไว้แต่ผู้ร้ายคนนี้หลับ
อ่าอ่า
แต่ถ้ามาแบบสไตล์เดียวกันแล้วตื่นเนี่ยจัดการกับมันด้วยนะ
ครับ
ครับ
ปรากฏพอเอาเข้าไปแล้วเนี่ย อีตัวนี้อาจจะเป็นไส้ศึกตื่นมาด้วยนะ
ครับ
มันไม่ได้หลับนะ
ครับ
อืม
ครับ
มันก็เลยเสี่ยงไง
ครับ
เออแล้วอะไรก็ตามที่มากับความเสี่ยงมันก็มีเรื่องค่าใช้จ่าย
จาก ใช่ครับใช่ครับแต่ความเสี่ยงเนี่ยมันบางครั้งมันก็ต้องทำเพราะว่าเพื่อเสี่ยงแล้วมันก็เป็นการเริ่มต้นก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้น
อ่า
นั่นคือเชิงทดลอง
ลดความเสี่ยง
อ่ะ
นะฮะ
ครับในการครับ
มองในแง่การศึกษามันก็มีผลอะไรที่เป็นประโยชน์อยู่
ครับ เพราะฉะนั้นณจุดนี้
ครับ
TH17 เนี่ย จะต้องเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวในอนาคตแน่นอน ที่ใช้ในการป้องกันให้เกิดมะเร็ง ไม่ให้เกิดมะเร็ง
ครับ
แล้วก็จัดการกับเซลล์มะเร็งด้วย
อาจารย์ครับเมื่อกี้ผลการทดลองของ2มหาวิทยาลัยในช่วงระยะเวลาเร็วๆนี้ที่ผ่านมาถึง1 ปี
1 ปี นะที่ผ่านมาครับ
ถือว่าเป็นผลงานวิจัยล่าสุดมันสะท้อนให้เห็นอะไรกับ
ประมาณ 09 ถึง
TS17 บ้าง
10 ก็เป็นหมายความว่าทุกขณะนี้ทุกคนยอมรับแล้ว ว่า TH17 เนี่ยคือพระเอก
มันคือสิ่งที่จะมารักษาโรคมะเร็ง
ตัวจริง ใช่ครับ
คือเขาเห็นแล้วล่ะว่าตัวนี้ช่วยในการจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนที่เป็นมะเร็งได้
ครับ
ครับ
แต่ว่าโหมดหรือวิธีการในการที่จะเอาเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันมีหลายโหมดด้วยกัน
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
ส่วนโหมดของอาจารย์เนี่ยเป็นโหมดของการกินอาหารเสริม
ครับ
แต่โหมดทางโน้นเนี่ยเป็นการโหมดในการที่ต้องไปทำกระบวนการต่างๆมากมายแล้วเอากลับเข้าไปในร่างกาย
ครับ ครับ
นั่นคือผลิตข้างนอกแล้วเข้าไปข้างในอีกทีหนึ่ง
คือความมหัศจรรย์ของงานของเรา
ครับ
เกิดขึ้นเมื่อเราตระหนักว่า TH17 มันทำอย่างนี้ได้
อืม
คือตอนนั้นเราว่ามันมีสร้างเพิ่ม TH17 5 เท่า
ครับ
เวลากิน4แคปซูลต่อวันเวลา 15 วัน
ครับ
แต่พอได้ข้อมูลตรงนี้ โอ้โห ผมกระโดดสูงมากเลย ตื่นเต้นมาก
ครับ
แล้วก็นอนไม่หลับเลย เพราะเจอแล้วแน่นอนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นข้อมูลที่เราใช้อธิบายว่า 3 ปี 4 ปีที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์ของเราที่คนบริโภคแล้ว คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยดีขึ้น
ครับ
บางคนดีขึ้นมา 3 ปี 4 ปีแล้วอะ
ครับ
อาการสุดท้ายเนี่ยก็ยังอยู่เนี่ยตอนนี้มี 3 ปี 4 ปีแล้ว
นี่คืออาจารย์เขามั่นใจก่อนที่จะมีผลงานนี้ออกมาด้วยซ้ำ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยอาจารย์เขาร่วมกับมหาลัยเชียงใหม่
ครับ
เออ
ในการที่ทดลองตรงนี้
ครับ
อีกนานแล้วด้วย
คนบางคนเนี่ยอยู่ขั้นสุดท้าย
ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยหมอกำหนดเวลาแล้วนะจะบอกให้ดูด้วย
ครับฮะ มี deadline
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขายังอยู่
โอ้
ครับ
นะคะ
โห
ครับทีนี้ นอกจากว่า เราจะสามารถใช้ในการรักษา
ครับ
ในการ ยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยมะเร็งให้ดีขึ้น
ครับ ครับ
นะ
นะ3 ปี 4 ปีก็แล้วแต่
อืม
จะบอกว่าหายไม่ได้
ชะลอลดและทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ครับ ครับ ทีนี้ เราก็สามารถที่จะป้องกันได้ ถ้าเราไม่ต้องใช้โดสให้มันสูง
อืม ครับ
ถูกไหมครับ
เป็น preventive ได้ด้วย
ครับเพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ย มันมีผู้ป่วยมะเร็งที่เสียชีวิตชั่วโมงละ6 คน
โอ้โห
ชั่วโมงละ6 คนนะครับแล้วเรามีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้าง
ครับ อืม
เราสามารถสร้าง TH1 เพิ่ม2 เท่า
อ่า
TH17 เพิ่ม5 เท่า
ครับ
วิธีการนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นวิธีการที่ดีที่สุดเพราะมันไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆเลย
ครับคนรุ่นผมเนี่ยควรต้องเริ่มหันมาบริโภคอาหารเสริมแบบนี้แล้วนะ
คือจริงๆแล้วเซน ชีวิตของคนยุคใหม่เนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่อง prevention ให้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ ครับ
ครับ
เพราะว่าคนในอดีตเนี่ยไม่เชื่อในเรื่อง
อืม
ครับ
นี้
อืม
จะต้องรอให้เป็นก่อนแล้วค่อยรักษา
ครับ
แต่การที่เรารับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่จะไปดูแลภูมิคุ้มกันให้อยู่ในภาพสมดุลเนี่ย
ครับ
ครับ
มันเป็น preventive measure มัน
ครับ
อืม
เป็นวิธีการของการป้องกันที่ดีมากๆเลยทีเดียว
ครับ ผมอยากจะเรียนว่า
ครับ
ไม่เพียงแต่คนปกติธรรมดาไม่เชื่อ แม้แต่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เองก็ไม่เชื่อ
อืม
ว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะทำได้อย่างนี้ นอกเสียจากว่าเขาได้มาเห็นข้อมูลเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาที่เราได้ วัดจากเลือดของคนที่กินจริงๆ
ฮะ
คือต้องถามจากคนที่เขากินจริงๆ
อืม
แล้วให้เขาเล่าฟังเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ซึ่งเป็นผู้ค้นคว้าและผลิตขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
พูดไปมันก็เหมือนกับมีประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
อา
นะฮะแต่ถ้าเอาเป็นคนที่เป็นผู้ที่เจอปัญหาชีวิตจริงๆ
ครับ
ครับ
แล้วบริโภคเข้าไปแล้วคุณภาพเขาชีวิตเขาดีขึ้นแล้วเขาอธิบายอันนั้นแหละดีที่สุด
ครับ ครับ
อืม
และไอทีวี17ที่เราบอกเพิ่มนั่นนะ
ครับ
ผมไม่ได้พูดเองนะ
ครับ
ไม่คณะนักวิทยาศาสตร์กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งคนใดคนหนึ่งไม่ได้พูดนะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันกับ นักวิทยาศาสตร์ภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่นคือดร.วัชระกสิณฤกษ์
ครับ
ซึ่ง
อาจารย์ครับ เรื่องราวของมะเร็งนี่น่าสนใจมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าอาจารย์ช่วยมาเล่าให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพชีวิตของคนเหล่านี้ที่มันดีขึ้นจากการที่เขาได้เจอกับผลิตภัณฑ์ของอาจารย์ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
เอาล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
อืม
เราจะได้เห็นแล้วว่าสิ่งที่อาจารย์ค้นคว้าเนี่ย จะรู้ไหมพี่บอกอาจารย์ว่าไง
ครับ
อาจารย์ได้ทำกุศลอันยิ่งใหญ่แก่ชาวโลกเพราะฉะนั้นคราวหน้าอาจารย์มาพูดถึงสิ่งที่อาจารย์ภาคภูมิใจว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยมันเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่แก่มนุษยชาติเลยทีเดียวอาจารย์ครับเจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
จริงๆ ครับ ครับ อาจารย์ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแต่ที่สำคัญเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับเพราะว่าเราจะกลับมาติดตามจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่เป็นโรคมะเร็งครับแต่ว่าคุณภาพชีวิตของเขานั้นสามารถดีขึ้นได้เพราะอะไรและก็ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะป้องกันตัวเองนะครับจากโรคร้ายและทำให้คุณภาพชีวิตของตัวเองนั้นดีได้เช่นเดียวกันด้วยวิธีการอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ